ใส่หน้ากากอันนี้อะไรครับ ที่กรองอากาศ ไม่ใช่ อันตรายจากฝุ่นคืออะไร ปอด ไม่สบาย อันนี้อะไรต้นไม้ ผมเดินอยู่เหรอหอศิลป์ หอศิลป์ อ๋อโอเคไป สนุกไหมเรียนหนังสือชอบไหมครับ อ๋อเจอแล้วไง โอเคขอบคุณนะทุกคนนะขอบคุณนะ
ให้กับเด็ก แล้วเด็กก็ไปสร้างการเรียนรู้ให้กับครอบครัวให้กับชุมชน ซึ่งโรงเรียนนี้เป็นตัวอย่างเลย ที่เริ่มจากเด็กเริ่มในสาขาวิชาใน 8 กลุ่มสาระ จะเห็นว่าเด็กเขาก็จะมีโครงงานในทุกชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ลงไปที่ชุมชนด้วย ในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์เนี่ยทางสสก็ช่วยสนับสนุนเครื่องเรียกว่ายักษ์ขาว ก็คือดูเซ็นเซอร์มีติดเลย เห็นเลยทุกวันว่าฝุ่นตอนนี้เป็นยังไง มีทั้ง PM 2.5 มีทั้ง PM 10 แต่เราก็จะดู PM 2.5 เป็นหลักนะครับ แล้วก็เรื่องของห้องปลอดฝุ่นที่เรามีห้องสำหรับอนุบาลเนี่ย1,743 ห้องเนี่ย ปัจจุบันเดือนที่แล้วเนี่ยเราเร่งติดไปประมาณ 400 กว่าห้องละเดือน
คนไม่มีความเข้าใจไม่มีทางที่จะยั่งยืนได้มันการแก้ปัญหาต่างๆเราเชื่อว่าการศึกษาเป็นตัวหัวใจเลยมันตอนนี้ต้องเร่งพัฒนา เร่งเรื่องคุณภาพแต่นี้ดีนะเด็ก EP โหพูดภาษาอังกฤษเก่งเลยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายกับเด็กพิเศษหน่อย
และผู้อำนวยการเขตบางพลัดและคณะผู้บริหารทุกฝ่ายของสำนักงานเขตบางพลัด ดิฉัน นายวลีเพิ่มชัยทั้งหมด 16 ท่าน คุณครูพี่เลี้ยง 2 ท่าน เจ้าหน้าที่ธุรการ 2 แห่ง โดยมี teacher 6 ท่านจากสำนักการศึกษา และโรงเรียนวัดวิมุตติยารามนะคะ 1. พัฒนาการเรียนรู้ด้านการเรียนการสอน 2 เรียนเชิญทุกท่านได้รับชมวิดีโอ การดำเนินโครงการโรงเรียนสู้ฝุ่น
เด็กถ้าเป็นเด็กมีตังค์อยู่บ้านก็สบายแหละเปิดห้องแอร์นอนมีคนดูแต่ถ้าเป็นเด็กในชุมชนน่ะสุดท้ายก็ออกมาวิ่งเล่นข้างนอกไม่มีใครดูแลถูกไหมแต่ถ้าเรามีห้องเรียนปลอดฝุ่นอย่างเงี้ยเด็กเขาอยู่ในห้องนี้ก่อน แล้วถึงเวลาเลิกเรียนเขากลับไปบ้านอาจจะปลอดภัยกว่าด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเกิดเราสามารถพัฒนาห้องเรียนอย่างนี้ก็เป็นนโยบายนะแต่นนทุกห้องทุกโรงเรียนต้องมีอ่ะมันต้องเพียงพอกับเด็กเล็กเด็กโตเราไม่ค่อยเป็นห่วงมากเพราะว่าเขาสามารถใส่หน้ากาก ดูแลตัวเองได้ระดับหนึ่งอ่ะแต่เด็กเล็กเนี่ยบางทีเขาใส่หน้ากากไม่ได้อะไรเงี้ยซนใช่ไหมแล้วก็เด็กเล็กเนี่ยฝุ่นมีผลมากเพราะว่ามันจะเข้าไปลึกแล้วก็ค้างอยู่นานมีผลกับชีวิตเขาเยอะก็ต้องขอบคุณนะแล้วก็ขอให้ทำจริงจังนะเป็นอย่างเป็นรูปธรรม มีบทเรียนที่โรงเรียนวิมุตตินี่ดีแล้วก็ให้ขอขยายผลต่อไปที่เราท่วมเลยเหรอ ที่เคยทะเลาะกันใช่ไหม ไอ้ที่ชาวบ้านมีอยู่ไม่กี่หลัง
นักเรียนค่ะหนูขยับไปค่ะ นักเรียนที่ขออนุญาตนะคะลูกเดี๋ยวเด็กๆฟังครูหนึ่งค่ะลูก
ไม่มีผักเลยเหรอ
เดี๋ยวคุณครูจะให้ออกมาด้านหน้าสักครู่นะคะลูก
มีนะ ต้มจืดอะไร
แป๊บหนึ่งนะ
รายงานคุณภาพอากาศตอนนี้เวลา
เอาที่8 เว้ย
11 นาฬิกาไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นที่พิเศษ หากมีอาการเบื้องต้นเช่น หายใจลำบาก ระคายเคืองตา ควรลดระยะเวลาในการทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
หิวเหรอ หิวยัง กินนมเหรอ โอเค ไปกินข้าวโรงเรียนวิมุตตาราม วัดวิมุตยารามก็จริงแล้วเป็นโครงการ โรงเรียนปลอดฝุ่น และ ห้องเรียนสู้ฝุ่น ห้องเรียนสู้ฝุ่น ห้องปลอดฝุ่นคือจริงแล้วเรื่องฝุ่นก็เป็นเรื่อง สำคัญนะแล้วก็มันจะมีสองส่วนคือ การลดฝุ่นกับการสู้กับฝุ่นใช่ไหมจริงแล้วการลดฝุ่นก็เป็นหน้าที่ต้องเรื่องลดเรื่องแหล่งกำเนิดฝุ่นเรื่องการเผาเรื่องการใช้รถยนต์ต่างๆเนี่ยก็ดำเนินการไปเต็มที่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยผลที่ได้อาจจะยังไม่ดีปัญหาเรื่องภาวะอากาศที่ปิดนั้นบางครั้งอาจจะมีฝุ่นที่ยังสูงอยู่แล้วก็ต้องมาอีกส่วนหนึ่งคือการป้องกันกลุ่มเปราะบาง และจริงแล้วโรงเรียนก็เป็นกลุ่มเปราะบางสำคัญเลยเพราะเป็นเด็กเด็กเนี่ยถ้าได้รับฝุ่นเข้าไปมันจะอยู่ในชีวิตนานกว่าคนแก่ถูกไหมเพราะคนแก่อย่างพวกเราเนี่ยฝุ่นเข้าไปก็อาจจะไม่มีผลอะไรมากเพราะเดี๋ยวก็ตายแล้วแต่เด็กเนี่ยเขาต้องอยู่กับฝุ่นไปอีกนานแล้วก็เรื่องความรู้ความเข้าใจด้วยมันก็เป็นนโยบายที่เราจะสร้างโรงเรียนที่สู้ฝุ่นห้องเรียนปลอดฝุ่นคือให้เด็กเนี่ยมีความเข้าใจพื้นฐานเลยว่าฝุ่นคืออะไรเพราะฉะนั้นจะมีการอ่านค่า PM 2.5 ชักธงตามคุณภาพอากาศแล้วก็จะรู้ว่าแต่คุณภาพอากาศเนี่ยต้องทำอะไรเด็กก็จะเข้าใจถึงต้นตอปัญหาแล้วก็ให้ความรู้กับผู้ปกครองครอบครัวชุมชนและสุดท้ายความรู้มันก็จะแพร่กระจายและทำให้เรารับมือกับฝุ่นได้ดีขึ้น นอกจากนี้เรามีโครงการที่ร่วมมือกับสสสและทางกรมอนามัยทำห้องเรียนปลอดฝุ่น อันนี้สำคัญเพราะว่าเด็กกลุ่มเปราะบางเนี่ยอย่างมดเด็กอนุบาลหรือเด็กเล็กเนี่ยบางทีใส่หน้ากากไม่ดีไม่ได้เพราะว่าเขาก็โซนนะ แล้วก็การบังคับเรื่อง ที่ต่างๆยังไม่ดีก็คือต้องมีห้องที่แบบห้องปลอดฝุ่นอย่างน้อยหนึ่งห้องใหญ่ในแต่ละโรงเรียนแต่อย่างสนนลองอธิบายที่ปัจจุบันมีกี่ห้องแล้วเดี๋ยวให้ตัวเลขผิดนะ
ได้ครับก็จริงๆทุกห้องจะมีห้องประชุม
ทุกโรงเรียน
ทุกโรงเรียนครับจะมีห้องประชุมเป็นหลักแล้ว แล้วก็ นโยบายเราก็คือเอากลุ่มเปราะบางก่อนก็คือเด็กเล็กก็คือห้องอนุบาลนะเรามี 1,743 ห้อง ปัจจุบันเนี่ยเราก็เร่งทำอย่างเดือนที่แล้วพฤศจิกเนี่ยประมาณ 400 กว่าห้องเสร็จ เดือนนี้เดือนธันวาเนี่ย 758 ห้อง ก็รวมแล้วประมาณ 40 47% 46%แล้วก็พยายามผลักดันให้ห้องเป็นห้องปิดระบบปิดมีแอร์มีเครื่องฟอกอากาศ อย่างที่นี่มีเพิ่มด้วยทางกรมอนามัยก็แนะนำเป็นวิธีแบบ positive pressure ก็คือเอา เครื่องฟอกตรงแล้วก็มีเครื่องมีการกรองแล้วก็เอาอากาศดีเข้ามา ก็เป็นการดันให้ไม่มีฝุ่นเข้ามา
อย่างเมื่อกี้ห้องที่เราเข้าไปเมื่อกี้ห้องปลอดฝุ่นซึ่งอันนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศถูกไหม ดีเลิศก็มีฝุ่นอยู่แค่10กว่าแต่ที่ข้างนอกเนี่ยถึง30กว่าก็ทำให้คุณภาพดีขึ้นจริงๆแล้วก็เป็นอันหนึ่งที่เราต้องเร่งขยายผลให้เสร็จทุกโรงเรียนแล้วก็เป็นคำก็จะมีคนถามว่าเอ้าทำไมฝุ่นเยอะแล้วบางทีเราไม่บอกให้เด็กอยู่บ้านจริงๆแล้วเด็กอยู่บ้านเนี่ยเด็กบางคนอาจจะโชคดีที่มีห้องแอร์มีคนดูแลแต่ว่าเด็กจำนวนมากที่อยู่ในชุมชนเนี่ยเขาก็อาจจะต้องมาวิ่งเล่นด้านนอกไม่มีคนดูแลเพราะพ่อแม่ไปทำงานหมดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราสร้างพื้นที่ปลอดภัยและให้เด็กอยู่กับเราก่อน แล้วก็ดูแลเขาจนกระทั่งถึงเวลาโรงเรียนเลิกค่อยกลับไปบ้านอาจจะเป็นทางออกที่ดีกว่าอันนี้ผมต้องคิดให้รอบคอบเรื่องการที่บอกว่าจะหยุดโรงเรียนตอนฝุ่นเยอะหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนกับเราผลักภาระให้พ่อแม่มาดูแลเด็กแทนและบางที ก็จะมีข้อจำกัดด้านที่อยู่อาศัยด้านชุมชนว่าไม่มีห้องปลอดฝุ่นจริงๆแล้วก็ไม่มีคนดูแลนะนี่คงต้องเป็นเรื่องหนึ่งที่เดี๋ยวสารนท์ต้องลองไปดูรายละเอียดแต่เชื่อว่าตอนนี้เราก็พยายามพัฒนาห้องปลอดฝุ่นให้ได้ เยอะที่สุดแล้วก็ครอบคลุมเด็กที่เป็นกลุ่มเปราะบางมากที่สุดครับ
สำหรับโรงเรียนวัดวิมุตยารามนี้เป็นไงบ้าง
ดีมากนะผมว่าแล้วก็เด็กทุกคนเก่งมากเลยเข้าใจตั้งแต่เด็กเล็กเข้าใจพื้นฐาน ผมว่ามันเริ่มทุกอย่างจะแก้ไขปัญหาเมืองได้ถ้าพลเมืองเราเข้าใจปัญหาก็จะทำให้เราแก้ปัญหาได้ดีขึ้นห้องเรียนที่ทำก็ได้คุณภาพที่ดีมีการสนับสนุนจากสสสแล้วความรู้จากกรมอนามัยมาร่วมผมเป็นตัวอย่างที่สามารถจะใช้เป็นโปรโตไทป์หรือต้นแบบในการขยายผลได้ครับ
จะให้โรงเรียนอื่นๆนะครับ เอาตัวโรงเรียนนี้ไปเป็นต้นแบบในการทำงาน
ใช่นะผมว่าคงต้องอย่างนั้นนะอานนท์อธิบาย
คืออีกส่วนหนึ่งสำคัญนอกจากเรื่องกายภาพแล้วก็คือเรื่องการเอาความรู้เนี่ยเข้าไปในหลักสูตรครับซึ่งที่ห้องสู้ฝุ่นทำเนี่ยสสก็ร่วมกับทางคุณครูอาจารย์ต่างๆเราเอาเรื่องภัยพิบัติต่างๆเราเริ่มจากฝุ่นก่อนเลยให้เด็กเนี่ยสามารถสร้างความตระหนักได้ ถ้าเด็กรู้เนี่ยเด็กส่งต่อไปถึงครอบครัว ส่งต่อไปครอบครัวก็ส่งต่อไปถึงชุมชนตอนนี้คือทุกคนก็จะมีความเข้าใจว่าฝุ่นต้องป้องกันอย่างไรไม่เลินเล่อนะครับแล้วก็ หลังจากนี้ก็จะมีการพัฒนาเป็นหลักสูตรที่เรียนว่าจะเป็นคณิตศาสตร์การงานอาชีพเนี่ยก็จะเอาพวกภัยพิบัติอื่นๆเช่นอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองเช่นน้ำท่วมเช่นการ
ไฟไหม้
ไฟไหม้การตัดต้นไม้อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันสำคัญแล้วก็มันปลูกฝังตั้งแต่เด็กเรื่องการแยกขยะอะไรเป็นต้นครับก็จะดูหลักสูตรให้บูรณาการเรื่องพวกนี้ไปด้วย
ฝ่ายเขาอ้าว
อย่างเช่นเนี่ย เซนเซอร์ที่เขาคุยกันว่าให้ครบ 437ที่มีเซนเซอร์ ที่ การเรียนรู้ระหว่าง กรมอนามัยหลายเครือข่ายเลยครับก็นักวิชาการเนี่ยมาเสนอว่าจริงแล้วเราน่าจะมีทางเลือกที่ทำให้นักเรียนเนี่ยอยู่ในห้องที่ปลอดฝุ่นได้ก็มีหลายแบบจริงกทมก็พยายามจะจัดสรรงบปีที่ผ่านมาแต่ทางนี้นำร่องไปแล้ว
อืม
32โรงเรียนในสังกัดเราแล้วก็อีกหนึ่งโรงเรียนนอกสังกัดกทมรวมในกรุงเทพเนี่ย33โรงเรียน
ที่สสช่วย
ที่สสช่วย
เป็นต้นแบบ
ต้นแบบ
เป็นต้นแบบ
และเป้าหมายเราคืออะไรของเรา
ก็เราก็จะขยายผลปีนี้ให้ครบเมื่อกี้คุยกับท่านผอ.แล้วว่าเอาอีก405โรงเรียนที่เหลือ
ให้ครบเลยทั้งกทม
ครบ 437ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาทำอะไรบ้าง
มันมีทั้งหมดกี่ห้องเรียนที่เราทำนะพัน
143
อันนี้คือห้องของเตรียมอนุบาล
อนุบาลทั้งหมด
ตอนนี้ทำไปแล้วกี่ห้อง
ตอนนี้ประมาณ 750
ทำอะไรบ้าง750
ก็คือติดแอร์แล้วก็ ปลูกห้องให้เป็นระบบปิด แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศ ก็ทั้งหมดนี้
นี่เหรอ เมื่อเช้าเท่าไหร่ PM 2.5 เท่ากับ 10 1 1 1 น้ำบางทีฉีดที่โรงเรียน
ลงมาจะได้ต้นไม้ค่ะ
เครื่องฉีดน้ำเนี่ยนักวิชาการหลายคน อ่านได้ไหมเดี๋ยวนี้
Everybody, let's read. One.
เอ
A rat. Point, point, and read.
อ่า
A rat.
15
Page 15.
Page 15.
Page 15.
อ่า
Page 15.
15
Okay, page 15.
15 ได้ไหม
Alright.
15
Everybody read.
15อ้าวมันเป็นคำตอบเลยเออ How about 20? โอ้เก่งมาก Very good. So how do you like it? Okay.
Yeah, I love it.
How long have you been teaching?
I've been here for 5 years.
5 years. Ah, thank you. Thank you so much. Okay. So study, okay? Work hard. ประกวดกัน ยังไงนะอธิบายเรื่องการประกวดหน่อย ประกวดยังไงนะ
ก็ ชวนแต่ละห้องครับแต่ละพื้นที่มาดูว่า เขามีสเปคขนาดไหน แล้วเขาทำได้จริงขนาดไหน สมกับบริบทพื้นที่ขนาดไหนด้วยครับ
About the quality of air. Understanding the quality of air is very crucial as it can greatly impact on our individual health. So it is very important for us to stay informed. Now let's talk about the quality of air and know what each flag represents. Each flag color determines the school health flag system. Let's begin with the blue flag. The blue flag air quality index for PM 2.5 ranges between 0 to 15.0 microgram per cubic meter. It means that the air quality is satisfactory. The air pollution poses little or no risk, and so you can carry out with our normal duties as usual. The yellow flag air quality index for PM2
ดาวนะ คุณจะไม่ตก
อาจจะเกิดจาก
อ่า
สภาพอากาศในแต่ละวันค่ะแต่ว่า
อ่า
อาจจะเกิดจากในปกติวันปกติค่ะ
โอเค แต่กรุงเทพมีเผาป่าไหม
ไม่มีค่ะแต่ว่าอาจจะมีมาจาก
มีไม่เยอะ กรุงเทพส่วนใหญ่ฝุ่นมาจากไหนครับ
มาจากโรงงานควันรถค่ะ
โรงงานอุตสาหกรรมควันรถถูกไหมทีนี้ถามว่าฝุ่นเท่าเดิมมันก็หนาแน่นน้อย ถ้าสภาพอากาศมันปิด ฝุ่นเท่าเดิมมันก็หนาแน่นมาก เข้าใจป่ะ อันนี้หน่วยมันเป็นความหนาแน่นถูกไหม มันเป็นไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรก็คือต่อ ปริมาตรอ่ะ